ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hopbit Adventure นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่เหนื่อย แล้วก็สนุกแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่เหนื่อยนะ หรือว่าใครที่เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวกับเราเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยเพราะว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ adventure มากๆที่มีแผนที่ใน Google ด้วยแล้วก็ที่สำคัญอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะ ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเราเลยสำหรับใครที่อยู่ขอนแก่นก็สามารถมาเที่ยวได้ครับกับทริปนี้เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักแนะนำกับทริปทริปหนึ่งแล้วก็สถานที่สถานที่หนึ่งที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็แบบว่าไปเที่ยวได้ไม่ไกลนะ โอเคเราพาไปดูใกล้ๆ สวยนะครับ ดูร่องรอยของมัน ความสูงนี่ก็ประมาณ2ช่วงคนครับ ความสูงประมาณ3 เมตร ขึ้นไป อันนี้เรา on the rock กันจริงๆ ลองมองดูฉากด้านหลังผมนี่เลยแบบนะ เป็นทำเลแล้วก็เป็นมุมที่หาดูได้ยากในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต้องบอกว่านี่คือจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็มืดเลย <laughs> ด้านหลังสว่างมากมืดเลย ขอกลับมาตรงเดิมก่อน วันนี้เราก็อยู่หลายคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่นี่แล้วต้องบอกว่า บรรยากาศชิลชิลจริง ๆ แต่ไม่ไหวครับแดดร้อน นะ วันนี้มีคนบางคนที่กำลังแบบว่า มาแบบชิลๆจริงๆ เราใส่ขาสั้นมาเดินป่า <laughs> แล้วก็มีอีกหนึ่งคนชิลยิ่งกว่าครับ นั่งเล่นกีตาร์ครับ ดูเขา นั่งเล่นแบบไม่แคร์ใครเลย โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าสถานที่แล้วก็ทิวทัศน์ตรงนี้มันจะมีอะไรให้เราดูมั่ง
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากหาเที่ยวได้ยากมากครับ ตอนนี้คือตัวผมเนี่ยชิลมากสบายมากดูสิการแต่งตัวผมขาสั้นเสื้อแขนสั้นโอ้สบายมาก ตอนนี้เราจะไปดูภูเขาลูกแรกกันเลยนะครับ
โอเค
ไปโอเค
เราจะขึ้นไปใช่ไหม
ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงภูเขาลูกแรกแล้วนะครับ ตอนนี้เรา เห็นที่ดินเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ เนื่องจากเกิดจากฝนกัดเซาะครับ เป็นชั้นดินที่เกิดจากไม่ได้เกิดจากน้ำท่วมครับ เกิดจากฝนกัดเซาะธรรมดาเนี่ยแหละครับ ก็เกิดกัดเซาะได้เป็นรูปร่างที่สวยงามมากนะ แต่ขึ้นยากมากเลยพี่โอ้เดี๋ยวผมพาขึ้นไป ไปกันเลยครับ ตามมาตามผมมา
นี่ก็เป็นรอย เป็นลูกๆเลยนะครับ ในช่วงนี้ตอนช่วงเย็นเนี่ย แดดแรง สถานการณ์ก็เดินได้ครับ แต่ มีป่านิดนึงไม่เยอะครับ แต่ได้มาด้วยตัวเองจะบอกว่าสวยงามทีเดียวครับ ดูสองคนนั้นกำลังหามุมถ่ายรูปกันอยู่ เราก็เหนื่อยครับหลังจากเราปีน
นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับ เทียบจากความสูงจากพื้นตอนนี้เป็น คือผมอยู่ในบนคิดดูว่า3ชั้นนะครับคุณผู้ชมโอ้โหมองไปข้างล่างนี่หวาดเสียวมาก ดูไปบรรยากาศรอบๆนี่เหรอครับสวยมากครับ เนี่ยเทียบได้เลยว่าโอ้โหนี่หรือขอนแก่น ขอนแก่นมีอะไรดีขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหถ้าเราไม่มานี่เราไม่ค้นพบเลยนะครับนี่
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่น้องน็อตพาเราไปเที่ยวกับฟิวฟิวชั่นรอบแรกนะ ก็ต้องบอกว่านี่คือเป็นฟิวชั่นรอบ2คือบรรยากาศรอบ2ที่เป็นแบบว่า nature สุดๆคลาสสิกสุดๆครับขอบคุณน้องปุ้มกับน้ำหวานด้วยที่เป็น color background ให้เรานะ ตอนนี้ต้องบอกว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยต้องไม่ใช่ภูเขาว่าเป็นร่องน้ำเซาะลูกเนี้ย เจ๋งเหมือนกันเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับต้องขอบคุณน้องน็อตด้วยที่พาเราไปดูวิวข้างบนในภูเขารอบแรกแล้วภูเขาลูกนี้ น้ำหวานจะพาเราขึ้นไปดูโอเคครับติดตาม ไปกันเถอะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ชั้นบนของภูเขาลูกที่สองแล้ว น่ากลัวมากดูข้างล่าง สูงสุดๆแต่ก็โอเค สวย ดู ดูดูดูคนนู้นค่ะ ไกลมาก สวย
สูงมากนะครับสูงจริงๆเลยตกลงไปคือยังไงก็ ไม่รอดครับ
ไม่เหลือเลย
สูงจริงๆครับต้องขอบคุณน้องน้ำหวานด้วย กับน้องปุ้มนะครับที่มานั่งดีดกีตาร์ตลอดเลยไม่ทำงานทำการเลย
ก็พยายามมาก
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปไหนครับน้ำหวาน
ช่วงหน้าเราจะไปภูเขาลูกนู้น
โอเคภูเขาลูกนู้น
โอ้โห เนี่ย นี่คือพิธีกรของเรานะครับ มันจะขึ้นไปหาหอกอะไรเนี่ย มันขึ้นไปแล้วมันหาทางลงไม่ได้ โอ้โห สงสารมันเนาะ ช่วยมันดีไหมครับ โอ้ไม่น่าช่วย ไม่น่าช่วย ลงมาเองเถอะ
ช่วยไหมหนูลงถึงแล้วนะ
ไม่ต้องไปช่วยเถอะ โอ้โห โอ้โห คนนั้นนอนเล่นละครับ คนนั้นครับ คนนั้นหนักกว่า โอ้โห เจ๋งจริงๆครับ ขึ้นไปทำไมเนี่ย รายการของเราเนี่ย adventure จริงๆครับ ไม่น่าเลย ลงไม่ได้ ดูดูดูช่วยกันลุ้นครับ จะลงได้ไหม เออ
โอเคครับต้องบอกว่าทริป adventure ทริปนี้เป็นอะไรที่แบบสนุกมากเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ Facebook พวกเราด้วยกับ Hopbit Team นะครับวันนี้ adventure ต้องบอกว่าสนุกจริงๆขอบคุณกับการติดตามรับชมทุกคลิปของเรานะครับวันนี้ต้องลาไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า